วิธีสังเกต คนมีกรรมมาเกิด และคนมีบุญมาเกิด ต่างกันอย่างไร สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้สามประเด็นใหญ่ๆว่า เมื่อตายไปไหน หนึ่ง บางพวกตกนรกหรือไปนรก สอง บางพวกไปสวรรค์ บางพวกหมดกิเลสแล้วก็ไปนิพพาน เราไปดูได้ในธรรมบท พวกที่ไปนรกกับพวกที่ไปสวรรค์ ทั้งสองพวกนี้ยังวนเวียนกันอยู่อีกนาน นับไม่ถ้วน แต่พวกที่หมดกิเลสแล้วจะไม่ไปทั้งนรก ไม่ไปทั้งสวรรค์ แต่จะพาไปนิพพาน พวกนี้ไม่ย้อนกลับมาเกิดอีกแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปดีแล้วไม่ย้อนกลับมาเกิดอีก พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พระอานนท์ พระโกณฑัญญะ เหล่านี้หมดกิเลสแล้ว ไม่ย้อนกลับมาเกิดอีก แต่พวกที่กิเลสยังไม่หมด ยังต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่ บางพวกทำความชั่วไวมาก ตายแล้วไปนรก ไปนรกหมกไหมอยู่ตั้งนาน พอหมดเวรหมดกรรม ก็กลับมาเกิดเป็นคนอีก ส่วนพวกที่ไปสวรรค์ เป็นพวกบาปก็ยังมีอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ว่าบุญเยอะกว่าก็ไปสวรรค์ พอหมดกำลังบุญส่วนหยาบ บุญส่วนที่กำลังเหลืออยู่ ก็ส่งกลับมาเกิดเป็นคนอีก เพราะยังไม่หมดกิเลสไปนิพพานไม่ได้ กลับมาเกิดเป็นคนแล้วมันต่างกันอย่างไร ระหว่างพวกที่มาจากสวรรค์กับพวกที่มาจากนรก เหมือนกันไหม เป็นคนเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงนี้ หนึ่ง ลักษณะคนมีเศษเวรมาเกิด คนพวกนี้มาจากนรก เศษเวรยังติดตัวมาบ้าง คนเศษเวรมากหน่อยตั้งแต่อยู่ในท้องพ่อท้องแม่ ก็ลำบาก แล้วตัวเองก็ลำบาก พ่อแม่ก็พลอยลำบาก เพราะมันไปด้วย ลำบากอย่างไร สมมุติพวกเวรสุรา กินสุรามาเยอะ ข้ามชาติ พอพ้นเวรจากนรกกลับมาเกิดอีกที เข้าสู่ท้องแม่ แม่ดีๆก็ไปเกิดไม่ได้ กรรมสุราที่มีอยู่บีบคั้น ต้องไปหาแม่ที่ขี้เหล้า เข้าไปในท้องแม่ที่ขี้เหล้า แม่ก็ขี้เมาเก่า พอเข้าไปเกิดเท่านั้น แม่เริ่มแพ้ท้อง แม่แพ้ท้องแล้ว ยิ่งอยากกินเหล้าหนักเข้าไปอีก พ่อแม่กินเหล้าเข้าไป รวมที่อยู่ในท้องก็เลยเมา ตั้งแต่อยู่ในท้องอีกเหมือนกัน เพราะเวรมันบีบคั้น แล้วถ้าจะแต่ว่ามันมีเวรฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เมื่อเป็นคนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พอจะเข้าไปอยู่ในท้องแม่ ก็ต้องเป็นแม่ที่ชอบฆ่าสัตว์อีกเหมือนกัน จึงจะอยู่ด้วยกันได้ ไปเข้าท้องเขาได้ ไม่อย่างนั้นเข้าไม่ได้ มันต้องพวกเดียวกัน พอเข้าไปแล้วแม่แพ้ท้อง แม่ก็อยากฆ่าสัตว์ บางพวกนี่แพ้ท้องและอยากกินเลือดสดๆ ไม่ได้กินเลือดสดๆ มันไม่หายแพ้ท้อง บางพวกหนักเข้าไปอีก พอแพ้ท้อง แม่อยากจะทำอย่างไร แม่อยากจะรีดลูกออกมา ฆ่ามันทิ้งเสีย นี่เวรหนักเข้าไปอีก ตอนนี้จะเห็นว่ามีการเอากฎหมายทำแท้งออกมาใช้กัน แม้แต่แม่ก็ไม่อยากได้ แม่ให้นึกรังเกียจ แม่อยากจะทำแท้งฆ่ามันเสีย ทำไมเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่เจอพระพุทธศาสนา เรื่องนี้เราจะมองไม่ออก เพราะคือประเภทที่มีเวรฆ่าสัตว์ มันมีเยอะ คนปาณาติบาต มาเกิดมากเท่า มันเข้าไปในท้องพ่อแม่ ส่งผลให้มีการพยายามจะเขียนกฎหมาย ฆ่าเพื่อจะทำแท้งออกมาให้ได้ ดูนะ เวลาเวรของคนจำนวนมากๆ เข้ามันรวมกันแล้วนี่ มันบังเกิดผลอย่างนี้ออกมามันแปลก สอง ลักษณะของคนที่มีบุญมาเกิด ขณะที่คนมีบุญมาเกิดเป็นอย่างไร แม่รอวันรอคืน เมื่อไหร่หนอ เราจะมีลูกกับเขาบ้าง ทำบุญทำทาน ก็จุดธูปเทียนอธิษฐานเจ้าพระคุณ ได้ลูกดีๆมาเกิดเถอะ พอใครเขาจุติจากสวรรค์ เมื่อถึงคราวจะต้องมาเกิด เขาก็เลือกแม่ได้อย่างดีเยี่ยมเลย แม่ใจบุญ พอเข้ามาอยู่ในท้องเท่านั้น มันดีทั้งแม่ทั้งลูก กำลังบุญนั้นมันก็แปลก พอเข้าไปอยู่ในท้องแม่ แม่นึกอย่างไร เวลาแม่แพ้ท้อง ทำอย่างไรก็ไม่หาย ยกเว้นถ้าได้ตักบาตร แล้วก็หายแพ้ท้องทันที ก็ฟ้องว่าเด็กที่มาเกิดภพที่แล้ว เขาก็นักทำทาน พอเข้าในท้องแม่ แม่แพ้ท้อง แต่ถ้าได้ตักบาตรแล้วก็หาย ได้กินขนมนมเนยแล้วก็หาย ไม่นึกอยากกินเลือดสด อย่างกับบางคน พวกที่สวดมนต์ เผานาเยอะ พอเข้าท้องแม่ แล้วก็แม่แพ้ท้องแล้วรู้สึกอย่างไร ถ้าได้สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วจะหาย แม่สวดมนต์ไป นั่งสมาธิไป ลูกที่อยู่ในท้องก็ชุ่มอกหัวใจตามเข้าไปด้วยทั้งแม่ทั้งลูก ขณะที่เวลาไอ้ขี้เมามาเกิด แม่แพ้ท้องต้องกินเหล้าก็เลยเมาหัวตำดินด้วยกันทั้งแม่ทั้งลูก แปลกอย่างนี้มองภาพให้ชัดๆ เพราะฉะนั้นตายแล้วไปไหน มีสามพวก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ชัด พวกที่หนึ่งไปนรก พวกที่สองไปสวรรค์ พวกที่สามหมดกิเลสแล้วไปนิพพาน พวกแรกไปนรกแล้ว เพราะผลจากนรก เวรบีบคั้น ส่วนหยาบทำให้กลับมาเกิดเป็นคน แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ ส่วนที่ทำบุญมาเยอะ ละโลกไปแล้วไปสวรรค์ พอหมดกำลังบุญส่วนนั้น กำลังส่วนละเอียด ส่งผลมาให้เกิดเป็นคน เป็นคนที่สมบูรณ์ตั้งแต่อยู่ในท้องพ่อแม่ แม่ก็รัก คลอดออกมาปู่ย่าตาทวด ก็ช่วยกันประคบประงม จะเตรียมสมบัติ เตรียมทุกอย่างเอาไว้ ให้สติปัญญาก็เฉียบแหลม มาตั้งแต่เด็กเลี้ยงง่าย ไม่งอแง ไม่เป็นโรค ไม่มีใครคิดอยากจะไปทำร้าย นี่มันมากันอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ใครๆก็ควรไม่ประมาท ใครจะเป็นลูกขอทาน จะเป็นลูกคนจน หรือบางทีเกิดมาก็เป็นโปลิโอมาตั้งแต่เล็ก แต่ถ้าฝืนทำความดี เขาก็ไปของเขาได้ ส่วนผู้ประจักษ์สวรรค์ เกิดมาพ่อแม่เตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อย สติปัญญาดีบริบูรณ์ บางพวกได้รับการอบรมดี ก็มาสร้างบุญต่อ แล้วคนพวกนี้จะหยิบจับจะทำอะไร มันพร้อมจะสำเร็จ เพราะบุญเก่าดี เหมือนอย่างคนตักน้ำไว้ ค่อนโอ่ง แล้วพอเติมไปอีกนิดเดียว อีกขันเดียว อีกครั้งเดียวก็เต็มโอ่งพอดี พวกที่มาจากสวรรค์นี่ พอจะหยิบจะทำอะไรมันก็จะสำเร็จฉับพลัน สำเร็จแบบง่ายดายไปหมด แต่อย่างไรก็ตามมีบางคนมาจากสวรรค์นี่แหละ พอเกิดมาแล้วก็ประมาท คิดว่าเรามันเจ๋งกว่าคนอื่น จะต้องไปทำอะไรดี ทำอะไรอีก เกิดมามันก็ดีอยู่แล้ว ทำไมต้องไปทำ ติดต่อแล้วก็กินเหล้าเมายา เฮฮาของตนไป ไม่ทำความดีต่อ แถมยังกอกบาปเข้าไปด้วย ละโลกไปแล้ว แทนที่จะกลับขึ้นสวรรค์อีก แต่เปล่าเลยกลับต้องไปลงนรก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า บางคนมามืดแล้วก็ไปมืด มามืดคือมาจากนรก พอมาเกิดเป็นคนแล้วทำความชั่วอีก ก็ต้องกลับไปนรกอีก นี่มามืดแล้วก็ไปมืด บางคนมามืดไปสว่าง คือพ้นจากนรกขึ้นมาเกิดเป็นคน แล้วก็ตั้งใจทำความดีอย่างเต็มที่ พอละโลกไปแล้วก็ได้ไปสวรรค์กับเขาเหมือนกัน บางคนมาจากสวรรค์แต่ลืมตัวมาจมกับอบายมุข พวกนี้มาสว่างแต่ขากลับไปมืด ดีส่วนบางคนมาสว่างคือมาจากสวรรค์ แล้วก็ขากลับก็กลับสวรรค์ตามเดิม มามืดแล้วก็ไปมืด พวกหนึ่งมามืดแล้วไปสว่าง อีกพวกหนึ่งมาสว่างแล้วก็ไปมืด พวกหนึ่งมาสว่างแล้วก็ไปสว่าง อีกพวกหนึ่งตายแล้วไปไหน ก็ไปกันอย่างนี้ พวกหนึ่งไปในนรก พวกหนึ่งไปสวรรค์ พวกหนึ่งไปนิพพาน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ